กราบสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่อง TheFeddBettaFarmThailand นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปลานะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เป็นแม่พันธุ์วัยรุ่นนะครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook ฟิล์มอนามวงศ์นะครับ เฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ ถ้าท่านใดมีไลน์นะครับ ก็ติดต่อทางไลน์ทางลิงก์ช่องทางไลน์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็เป็นปลาตัวเมียนะครับ ตัวนี้ อายุอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็ แบ่งปันไปที่ราคา 80 บาทนะครับ ก็ค่าส่งนะครับ ก็ค่าส่ง 80 บาทนะครับ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้กี่ตัวนะครับ ก็ 80 บาทนะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ไซส์อยู่ประมาณ 1.2 นะครับ 1.1 1.2 นะครับ ก็ เพิ่งเอาขึ้นจากบ่อนะครับ ก็ ทุกตัวนะครับ ก็แบ่งปันไปที่ราคา 50 บาทนะครับ ตัวนี้ เบอร์ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ไซส์อยู่ประมาณ 1.1 นะครับ ตัวนี้เป็นปลาจากคอกมุกทองนะครับ ก็ แบ่งปันไปที่ราคา 60 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์ 4 นะครับ เป็นคอกเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ คอกมุกทองนะครับ แบ่งปันไปที่ราคา 80 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็น ปลาที่มาจากคอก Super Yellow นะครับ ตัวนี้ก็ มีสายเลือดปลาป่า 2 สายเลือดนะครับ ก็แบ่งปันไปที่ราคา 50 บาทนะครับ ที่ตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Super Yellow เหมือนกันนะครับ ก็ แบ่งปันไปที่ราคา 50 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ปลาเครื่องสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ เอาไปเพาะพันธุ์กันได้นะครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นคอกเดียวกับ Super Yellow นะครับ ก็แบ่งปันไปที่ราคา 50 บาทนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ